นะคะภายในงานเดียวกันค่ะนะคะสัมภาษณ์คนนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับคุณติ๊กเจษฎาภรณ์นะคะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยดันศิลปินเบอร์แรกของค่ายนะคะเป็นหกหนุ่มค่ะหน้าตาน่ารักทีเดียวนะคะ
อืม คนไหนคุณติ๊กคะคนไหนคุณติ๊ก
คุณติ๊กคือคนกลางค่ะเราก็นึกว่าเป็นบอยกรุ๊ปกับเขาด้วย
อ๋อ โอ้โห
นะคะจริงๆคุณติ๊กก็เป็นบอยกรุ๊ปได้เลยนะแต่ว่าอ่ะขอดันศิลปินก่อนนะคะสำหรับ PROXIE นะคะมีใครบ้างเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ผมตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากกับ ลูกๆทุกๆคนนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่ามันคือวันนี้ที่รอคอยจริง ๆนะครับ เราอดทนเราซ้อมคือพวกเขาเนี่ยตั้งแต่วันที่ผมเจอเขาตั้งแต่วันที่เขามาออดิชั่น จนถึงวันที่เขามาเข้าแคมป์ The Brothers จนแคมป์จบแล้วก็พวกเขาซ้อม แล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับเรารอคอยแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของพวกเขา ครับแล้วก็ผมเองก็ รู้สึกดีใจแทนพวกเขาด้วยที่เราสามารถทำวันนี้ได้สำเร็จแล้วนะครับเหมือนกับเราได้ได้เปิดประตู เปิดประตูสู่ T-Pop
ก็เสียงแฟนคลับนะครับช่วยพวกเราได้มากๆเลยครับผมตอนออกมาคือแบบ ดีใจมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอบคุณแฟนคลับรวมถึงทีมงานทุกคนทุกคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยครับผมดีใจจริงๆครับผมดีใจ
ครับผมก็อย่างที่ได้ฟังกันไปนะครับ เพลงของเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นเนี่ยจังหวะที่แบบเร็วหน่อยให้ทุกคนชวนทุกคนแบบขยับร่างกายขึ้นมาเต้นกันบ้างครับผมแล้วก็ส่วนเนื้อหาของเพลงเนี่ยตามชื่อเพลงของเราเลยนะครับ Crazy Love หรือว่ารักบ้าบอนะครับก็คือเอ่อ มันเป็นความคลั่งรักอย่างที่มากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งใช่ครับผมเพราะว่า
ชีวิตจริงคลั่งรักไหมคะ
ก็คลั่งรักครับ แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นความรักมันเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบเชื่อมโยงได้ เอามาแบบฟังแล้วก็เออรู้สึกสนุกจริง แล้วก็แบบอินไปกับเพลงอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็อยากจะขอขอบคุณรอบครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ member เพื่อนๆครับผมโรชทุกคนนะครับผม แล้วก็หวังว่าวันนี้สิ่งที่แฟนๆเห็นนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็พวกเรารับคำติชมทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็จะไปปรับปรุงแล้วเอาไปใช้ในอนาคตครับผม แล้วก็รอติดตามผลงานชิ้นต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นวันที่ตกใจค่อนข้างมาก เพราะว่าจากแรก ๆ เราไม่ได้มีแฟนคลับเยอะมากๆ แต่ว่าวันนี้คนมาดูเยอะมากๆเลยครับ ก็เกินคาดจริง ๆ ก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากนะครับที่คอยเป็นแรงผลักดันให้พวกเราได้แบบได้ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆคือถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มี PROXIE นะครับ ก็อยากขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากนะครับ
โอ
โอ้โหทั้งหกหนุ่มค่ะคุณนะคะ PROXIE ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มกรโชกุนอองรีนะคะ
้ อืม
แล้วก็ยังมีเอ็ดเวิร์ด มีกันวิกเตอร์นะคะ แล้วก็คิมด้วยนะคะ
อืม
ยังไงติดตามด้วย เอ็ม วี แรกของเขาซิงเกิลชื่อว่า Crazy Love นะคะสำหรับ PROXIE ด้วย
อ่า ทั้งหกคนนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยได้โอกาสจากรายการ
อืม
The Brother Thailand
ค่ะ
โบสสี่คนคุณผู้ชมนั่นคือโค้ชกับ brother รวมกันก็เขาเรียกในรายการว่าโบสนะก็จะมีคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี
ค่ะ อืม
คุณมาริโอเมาเลอร์นะฮะนิชคุณ และในส่วนของอีกคนหนึ่งนั่นคืออนันดาเอเวอริงแฮม
ใช่ค่ะ
สี่คนก็คือเลือกน้องๆมาเพื่อเป็นไอดอลเป็นศิลปินนั่นแหละคุณผู้ชมจาก ยี่สิบ ชีวิตนะคุณผู้ชมแล้วก็ถือว่าเป็น หก คนแรกที่ออกในนามของ PROXIE นะคะ
อืม
ติดตามได้เลยเราคาดว่านะกระแสการตอบรับต้องดีอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เทรนด์ตอนนี้เนี่ย T-pop มาแรงมากๆอ่า
ใช่ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ